วันนี้ถ่ายใหม่หมดเลยนะครับ รถเข้าออกเยอะมากนะออกขายไป10กว่าคัน <laughs> เลยถ่ายใหม่เลยนะ นะอันนี้เทน่ายังอยู่เทน่ายังอยู่อ่ะมาเริ่มเลยแล้วกันนะ ถ่ายใหม่หมดนะครับ อันนี้สต็อกล่าสุดเลย อันนี้ Navara Caliber นะครับ ปี 18 นะจ๊ะ ออโต้กล้องถอย <coughs> ขายอยู่ 520,000นะครับ <coughs> คันนี้ ขับ 4 ไททันขับ 4 ออโต้639 เท่านั้น V-Cross ถ่ายให้ดูแล้วนะ ทั้งขาวทั้งดำ นะครับ คันนี้ 801,000 สีขาวก็ 801,000 โฉมเดียวกันเลยนะ ออโต้เหมือนกัน V-Cross ขายดีมากช่วงนี้ไปหมดแล้ว เหลืออยู่คันสองคันเอง Plus Titan Plus นะครับ ออโต้ 550,000 550,000นะครับ ออโต้นะ BT 50ขายดิบขายดีคันนี้ติดจองมาแล้วเนี่ย <laughs> มีออโต้อยู่เหลือคันนึงนะ ออโต้หน้า2นะไม่ใช่หน้าทันเดอร์นะ คันนี้ติดจองมาแล้ว ขายดูเฉยๆช้าอด BT ไป 5-6 คันอะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เกลี้ยงเลย Highlander 1.9 ออโต้4ประตู นะครับคันนี้ขายอยู่65นะครับ กระบะขายดีมากช่วงนี้ขายกระหน่ำ10กว่าคัน อะไรวะโปรตอน28 28 Titan Plus Titan Plus หน้าใหม่หน้าใหม่ ปี 2020 นะครับ ออโต้ กล้องถอย นะจ๊ะคันนี้65แม็กยางใหม่ด้วยนะครับสวยหน้าใหม่ XV เป็นเทาดำแล้วนะเพชรดำขายไปแล้ว เหลือเทาดำ นะครับรู้สึกจะเหลือเทาดำกับขาวไงเนี่ยนะครับ อันนี้58ถูกๆมาดูกันได้ ออโต้ขับ4นะครับ เป็นตัวมันได้เชนอะไฟหลังสีขาวเนี่ยฮะไฟหลังสีขาว โปรตอนอีกหนึ่งคันพรีเว่ 180,000ปี14 180,000ถูกๆนะครับ เป็น1,600ธรรมดานะไม่ได้โทโบดูแลง่าย ขายถูกด้วยถ้าโทโบ200,000กว่า นะจ๊ะมาดูกันได้ CLS 250 ดีเซล คันเดียวใน เว็บไซต์เลยนะครับ ที่อื่นไม่มี มีที่ผมที่เดียว250ดีเซลรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะจ๊ะ AMG Sunroof นะครับ วิ่ง 80,000 เอง Mac AMG สวยกริป CLS 2.1 ล้านนะครับ ปรับลงมา100,000นาวาร่าขายดีขายดีคันนี้เกียร์ธรรมดา รถเข้าใหม่นะจ๊ะ สีดำเกียร์ธรรมดานะ ขายอยู่459ถูกถูกไม่เท่าไหร่เองไม่หมื่นเดียวมั้งโคตรถูกอ่ะ ปี19ด้วยดูดิ8กไก่ปี19เห็นไหมสวยไหมแม็กยางสวยด้วยนะครับ Fortuner ขับ4ปี17 2.8 ออโต้ตัวท็อปสุดนะจ๊ะ นะครับ 990,000 บาทนะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ ถูกถูกที่อื่นล้านกว่านะ ผมขาย990,000นะครับ สีเทาดำสีเทาดำไททันสับ4ตัวท็อปสุดนะจ๊ะ ปี 2020 ไมล์5,000 โลนะครับ สวยไหมมีคันเดียวน่าจะมีคันเดียวในเว็บด้วยนะครับ สวยอยู่เห็นไหมสวยอยู่นะครับ ถูกๆขายอยู่ลดมา100,000แล้วอ่ะ เหลือ79อ่ะ จาก89เหลือ79แล้วนะครับ E 300 BlueTEC AMG Hybrid หลังคาแก้วตัวท็อปสุดนะจ๊ะไฮบริดตัวท็อปสุดเห็นไหมสวยไหมนะครับ AMG ด้วยหายากนะครับ1,900,000นะครับอันติส CNG นะอันติส CNG 199 199,000นะครับ ออโต้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม CNG โรงงานจาก Toyota Thailand เลยนะ ไม่ได้มาติดเอง สวยนะ รถเดิมๆไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ สวย อันนี้ก็เบนซ์เฮียอีกคันหนึ่ง600,000นะครับ อ้าวอันนี้เพิ่งขับมาเมื่อกี้เลยเนี่ยนะครับ Accord งูเห่าเหมือนเดิม 88,000นะครับ ตอนนี้ Honda หายากมากนะครับ รถหายากมากเลยช่วงนี้นะ88,000ชิวๆนะจ๊ะมาดูกันได้นะครับคราวที่แล้วก็ขายราคานี้แหละ อันนี้แต่อันนี้เนี่ยได้แม็กยางสวยเห็นไหม แม็กอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ แม็กเท่าไหร่เนี่ย17ป่ะ17นะครับ205 45 17แม็กยางสวย นะภายในดูดีอยู่เห็นไหม ภายในดูดีอยู่เลยออโต้นะครับ นะขาย ถูกๆ 88,000นะครับ อันนี้ก็คันที่ว่านะครับเพิ่งเข้ามา ออโต้499นะครับ ออโต้ สวยขายดีขายดีขายไป 4-5 คัน หมดเกลี้ยง นะครับ เหลือคันสีขาวออโต้มีคันเดียวแล้วนะมาดูกันได้ ขายดีจัด Fortuner นะครับ Fortuner สีน้ำตาลเข้มนะสเปคเดียวกับคันเมื่อกี้แหละแต่ว่าคันนี้ถูกกว่าหน่อยหนึ่ง ถูกกว่าสัก 40,000นะครับ เป็น 1,600 1,100เป็น 16ไง เก่ากว่าปีหนึ่ง นะครับ ก็ถูกกว่า 40,000 เป็น ขับ4เหมือนกันขับ4ออโต้ 2.8 ตัวท็อปสุด นะครับแต่ว่าไม่ TRD นะ TRD เป็นล้านซื้อแค่นี้แหละ 950,000 ถูกๆ Highlander สีบรอนซ์ออโต้ 2.5 มีแคลิบอยด้วยดูดิ สวยคันนี้เดิมๆไม่มีเฉียวชนนะจ๊ะแคลิบอยด้วยเฮียรถเหลือแค่ 509,000เองอะ โคตรถูกเลยอะนะครับ ซื้อมาก็ 400,000 ซื้อมาก็ 500,000แล้วนะ <laughs> ทุน 500,000แล้ว นะมาดูกันได้มาดูกันได้ อ้าวต่อเบนซ์ 300e ตัวยอดฮิต <laughs> ผมชอบโฉมนี้แล้วนะชอบโฉมไอ้ตัว E หน้ามัน ผมว่าสี E ตัวนี้คลาสสิกดี สีดำนะครับ 130,000เองเดี๋ยวนี้ถูก 300e ออโต้นะคันนี้เป็นออโต้ สวย เนี่ยดูดิข้างในสวยไหม นะครับ X3 X1 X3 X1 อะไร X1 นะ X1 เบาะแดงนะคันนี้ 560,000 ขายถูกๆนะครับที่อื่นเขาขายกัน 670,000 680,000 นะ ผมขาย 560,000 พอนะครับ สวยไหม นะครับตัวเบาะแดงนะจ๊ะคันนี้เบนซิน เบาะแดงรถสวยพร้อมใช้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ แถมทะเบียนด้วย ทะเบียนดีด้วยนะครับ โคโรล่า โคโรล่า เฮียบอก 55,000 พอคันนี้ นะ ถูก เกียร์ธรรมดานะ C300 C300 ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวนะ <laughs> ฝนตก ช่วงนี้กรุงเทพฝนตกเกือบทุกวัน อันนี้1,350,000 C300 AMG BlueTEC Hybrid นะครับ รถยอดนิยม ขายดีเนี่ยขาวดำขาวดำเนี่ยหมด ขายทุกเดือนนะ นาวาร่า ขับ4สีน้ำตาล คันนี้ก็ติดจองแล้วล่ะ <laughs> นะหมดเกลี้ยงเลยนาวาร่าขายไป 4-5 คันนะขับ4สัก 3-4 คันอะนะครับ Q3 สวยไหม Q3 185 Q3 ดีเซลนะคันนี้นะครับหายากละ ดีเซลน่าจะมีคันเดียวในเว็บแล้วมั้ง นะขายถูกด้วยนะครับ ถ้าตัวเบนซินมันจะประมาณล้านหน่อยๆมั้ง ดีเซลมันจะราคาประมาณเนี้ยนะครับไม่แพง ดีเซลก็จะวิ่งดี นะจ๊ะ อันนี้ขับ4ไปแล้ว นะครับ เบนซ์ คันนี้จอดไว้ก่อน จอดพัก <laughs> นะครับแต่ซื้อขายนะขาย 600,000 กว่าบาท ขายนะคันนี้ นะครับ ไม่รวมทะเบียนนะ 600,000 กว่าบาทไม่รวมทะเบียน นะครับสวยอยู่ นะครับเดี๋ยว จอดพักสักเดือน2เดือนเดี๋ยวไปขับใหม่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน เห็นแต่เบนซ์แวน ช่วงนี้ขับเทียน่า ขายดิบขายดี ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะ เดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่10กว่าคัน โอ้โหถล่มทลาย นะครับกระบะซีรีส์7อะไรออกหมดไปหมดเลย นะครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะหามาขายเหมือนกัน นะจ๊ะใจเย็น ใครชอบแอดไลน์ไว้ อ้าวรถเข้าใหม่วีคอร์สสีขาวนะครับรถปี18นะครับ สีขาววีคอร์สเครื่อง 3,000 ขายดิบขายดี นะจ๊ะ ออโต้นะครับ4ประตูออโต้ 810,000 บาท นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ ขายดีมากช่วงนี้ V-Cross ช่วงนี้ขับ4ขายดีมากนะออกไป 4-5 คัน อาทิตย์ที่แล้วออกรถทั้งหมด10กว่าคันนะครับกระบะ ซะส่วนใหญ่ มีซีรีส์7ก็ไปแล้วนะ <laughs> ใครช้าก็อดนะ 2-3 วันลูกค้าโอนตังมาเลย ส่งนครพนม นะครับ 810,000 บาท เอ้ย 810,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะจ๊ะ ปี 18 ออโต้ Highlander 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 มีหลายคันนะ มีสีขาว สีเทา มีหลายคัน คันนี้เกียร์ธรรมดานะ นี่เกียร์ธรรมดา Highlander นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้ สวยไหม นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดา นะครับ วีโก้แชมป์ แคปเกียร์ธรรมดานะครับ วีโก้นี่ไม่ได้ขายมานานแล้วนะ Prerunner นะครับ อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะ 400,000 กว่าบาท ตัว E ด้วยนะ นะ ไม่แพงมาดูกันได้ เบนซ์ ML ป่ะ ML 250 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีรุ่นหนึ่งนะ ล้านกว่าบาท 250 นี่เป็น ดีเซล เอ้ย เบนซินนะ ปี 16 นะคันเนี้ย ล้านกว่าบาทไม่แพง E Coupe นะครับ ปี 18 ขายดิบขายดีเช่นกัน คันนี้ก็ยังอยู่นะเนี่ย <laughs> ขับแล้วโชคดีมากเลยนะคันเนี้ย มี2คันเลยครับ E Coupe สีดำก็มี นะครับ มาดูกันได้ อันนี้จะเป็นตัว ประมาณ1 อันนี้ตัวประมาณ 15 16 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับโฉมขึ้นมาเป็นตัว 18 ปรับโฉม 2 ล้านกว่าบาท นะครับ BM สีขาวนะครับ มีทั้ง ดีเซลเบนซินเลยนะรู้สึก คันนี้น่าจะเป็น เบนซินนะ คันนี้ล้านกว่าบาท 17 ล้านกว่าบาทนะครับ 18 ผมมีก็มีดีเซลอีกหนึ่งคันนะเบนซิน1ดีเซล1สีขาวเหมือนกัน นะครับ E 200 C 250อ๋อนี่ C Coupe ปรับโฉม นะครับ ยาริสยังอยู่ยาริสนะครับยาริสยังอยู่เลย มาดูกันได้นะ โอ้ตัวนี้ขับ4ด้วย ขับ4 2.8 ตัวท็อปสุดนะออโต้ป่ะมาดูตัว อ๋อเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา มาดูกันได้ อันนี้จะเป็น Vios นะครับ Brio นะครับ อันนั้นก็ขายนะ แต่ add ไลน์มาถามแล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ นะครับ อ้าว update stock อีกแล้วโอ้โห รถเพียบรถเพียบนะอันนี้เนี่ยคันนี้ยังอยู่อันนี้100,000อันนี้เป็นไอ้ Space Wagon นะครับ259ใช่ป่ะ รถสวยสีดำด้วยนะสีได้ด้วยอันนี้รถเข้าใหม่ รถเข้าใหม่ <laughs> อ้าวอันนี้ก็ รถเข้าใหม่หนึ่งคันไททัน ไททันอะไรนะ นั่นแหละไททันหัวเดียวเบนซิน V12 นะครับ สวยทำสีสวยมาแล้วเก็บสีสวยเลย นะจ๊ะ เปิดอยู่ปะ ล็อกอยู่อะดูข้างในหน่อย เกียร์ธรรมดานะคันนี้ขายอยู่129,000นะครับ ทำสีใหม่แล้วสวยเลยนะครับมาดูกันได้มาดูกันได้แต่ไฟแนนซ์ได้นะ มิวเซเว่นตัวท็อปสุด 3.0 ออโต้ VGS Turbo เป็นไงของแต่งครบ นะของแต่งครบเลยเห็นไหม379นะครับ379จากไฟแนนซ์ได้เต็มนะฟรีดาวน์หมดพวกเนี้ย รถตู้เบนซ์วีโต้นะครับ คันนี้เป็นปี08นะขายอยู่399อีกคันหนึ่งเป็นปี10ขายอยู่499นะครับ แต่ว่าจด16ดีแม็ก นะครับ 3,000 ออโต้นะครับขายอยู่ 330,000นะ โฟล์กตรู นะจ๊ะออโต้299ถูกมาก เบนซ์ยังอยู่เบนซ์ยังอยู่199คันนี้28 E 280คันนี้คันใหม่แล้วนะ C 200คันนี้คันใหม่แล้วคอมเพรสเซอร์นะครับคันนี้จะ520,000นะครับทะเบียนเป็นคันใหม่แล้วทะเบียนไม่ได้ให้นะทะเบียนเปลี่ยนออกนะครับ ทะเบียนเปลี่ยนออกนะจ๊ะ บริโอ249นะครับรถเข้าใหม่ BO 249สวยออโต้ ปี12นะ นะครับ249ขายถูกสีดำด้วยอ่ะ ได้สี นะครับได้สีฮะสีสวยรถเข้าใหม่ คราวยังอยู่ <laughs> คราว70,000ก็ขายคราว โอ้โห ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างนะสวยๆเรียบเลย อินโนวาหน้าแชมป์ด้วยคันนี้ โหสวยว่ะ ถ่ายว่าจะถ่ายแวบๆผ่านไม่ได้แล้วมาดูข้างในหน่อยสวยอะสีขาวด้วยอ่ะ รถสวยกิ๊บเลยอ่ะ
1,100 บาทค่ะ ส่วนตอนนี้เพียง650 บาท
2.0V
บ้าง
เบนซินเนาะ
091
2.0V ไปดูเกียร์ก่อน เกียร์อะไรวะ เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้โอ้ย300,000หน่อยๆมั้งรู้สึก ไม่แพง300,000หน่อยๆไม่แพงนะเนี่ย วีออสขาว ไฟ minor change ด้วยอ่ะ
นะคะส่วนที่
ตัว minor change มาเดี๋ยวดูก่อนนะ เขาแปะยังไม่แปะป้ายราคาไว้เลยแต่ minor change น่าจะ200,000กว่านะครับ200,000กว่ามีขาวมีเทานะ200,000กว่าไม่เยอะ มาด้า2มาด้า3
996
โอ้ออโต้
ไม่ใช่ว่าคนเป็นค่ะกินง่ายอร่อยเพียงแค่กินไม่เสียเวลา
ไฟ แบบนี้เหมือนตัว
นะคะช่วงนี้ได้เลย
แต่ไม่มีสปอยเลอร์นะน่าจะ1,600นะเนี่ย นะครับยังไม่มีป้ายเลยยังไม่รู้ราคา นะ ฟีด400,000กว่า เฮ้ย400,000กว่าถูกละ ฟีดแต่เหมือนตอนนี้มันเป็นตัวมันได้เชนเลยวะ ยังไม่มีป้ายเช่นกัน add ไลน์มาถามราคาได้นะฟีด สีดำ รถออกไป10 กว่าคันนะครับ อย่าสับสน <laughs> คันนี้มีอะไรคันนี้โฟกวะโฟก แอคคอร์ดเขียวอันนี้บ้านนี้รถสวยเนี่ย โอ้สวยคันนี้ 530e รถสวยเพียบเลยบ้านนี้ ดูบ้านนี้บ้างดีกว่า นี่มีอะไรกันบ้างมีฟอร์ด มีอินโนวาเพียบเลย คันนี้ดีกว่าคันนี้แสนกว่าบาท 129,000ไฟเตอร์ล็อกป่ะล็อกอะ ไฟเตอร์ 129,000ปี05นะถูกมันไม่เอามากันไม่เข้าใจ ดีเซลนะ2,500กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาภายในสวยเห็นไหม ภายในสวยเลย นะครับอินโนวา อันนี้ Ford Escape หน้าใหม่แล้วด้วย อินโนวา อินโนวาปี 08 นะครับ 308,000 บาท 2.5 ดีเซล 2.5V ดีเซล ถูกด้วย ขายถูกมากเลยอะรถสวยด้วยนะหลังเดิม นะครับ XV ปี 1213 นี่แหละ 12 นะครับ 459 เอง 49 459 ถูกถูก ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ตัวท็อปป่ะเดี๋ยวดูกัน อ๋อ ตัว I นะ แต่ไม่เป็นไร มันเครื่องเกียร์เดียวกัน มันขับ4เหมือนกัน นะครับ ขับ4เหมือนกัน นะครับ ขายได้ใช้ได้หมดแหละ มัน แบตอ่อนก็สตาร์ทได้ ถ้าตัว push start ได้แบตอ่อนสตาร์ทไม่ได้นะ ขับอย่างเงี้ยสบายใจนะกุญแจไม่แพง ซิตี้ ปีอะไรเอ่ย 399เหรอ ปี 15 เว้ย อ๋อ V พัท V พัท 1.5 V พัทออโต้ด้วย สวย ชุดแต่งสปอยเลอร์มาเพียบเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมแจ่ม นะ ฝั่งนู้นมีอะไรวะ ฝั่งนู้นนี่ ทีด้าทีด้าออโต้120,000ไม่ออกสักที นะครับ แต่เขาไม่ได้แถมทะเบียนนะ120,000ถูกมากอ่ะ คันนี้ก็คันเดิมนะเอาดูฝั่งนู้นดีกว่า HRV ตัว Minor Change นะครับ มีราคาโชว์แล้ว 689 ปี 19 สวยไหม สวย 689 ปี 19 ข้างในก็มีSuzuki APV ป่ะ อ่ะ สวยไหม เดี๋ยวดูสเปคนิดนึง149,000เองโคตรถูกอ่ะ โห 149,000 07 น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ นะครับ สวย CRV CRV ปีอะไรดูกันดิ339 ไม่แพงนะคันนี้ สวยด้วย Civic นี่สี่เป็นรู้สึกจะเป็นตัวท็อปนะ439 คันนี้ดีกว่า คันนี้สีดำ สีดำสวย 759 ปี 16 นะครับ สวยเลยไหม สวยเลย เบนซ์คูเป้1,190,000เท่านั้น นะครับ อันนี้เป็นศูนย์เป็นรถศูนย์นะ มันจะไม่ซันรูฟ นะครับ เบาะดำไม่ซันรูฟสวย สวยเลยเห็นไหม สวยกิฟ E 250นะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นตัวซันรูฟ เป็นตัวซันรูฟนะจ๊ะ BM สีแดง520อันนี้แสนกว่าบาทสวยเลยไหม แสนกว่าบาท 129,000นะครับสวยกิ๊บเลยแดง สีแดงสวย มาด้า2มาด้า2นะครับมาด้า2คันนี้เท่าไหร่นะ199ปี11นะครับสวยอยู่สวยอยู่ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะ นี่เต็นท์กำลังทำอยู่เนี่ยยังไม่เสร็จเลย แต่ทำเร็วมากนะ จุกแดงล้อสวยล้อเดิมรถเดิมๆนะจ๊ะ 320,000เท่านั้น นะครับจุกแดง ออโต้นะออโต้หมดเลยเนี่ยที่เปิด ออโต้หมดเลยเนี่ยนี่ก็ออโต้นะ อันนี้ Vios ตัว Minor Change นะครับ13นะ12 13นี่แหละตัว Minor Change 2ขาย 240,000เท่านั้นเองนะครับ สวย วิโต้ตัววิโต้อันนี้เป็นปี1เป็นตัว10นะครับจด16นะครับ เฮียขาย499ขายถูกนะครับขายถูก แจ๊ด แจ๊ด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 279 279สวยไหม ออโต้นะออโต้ข้างในมีพวงมาลัยแต่งนะ มี Defi อะไรครบเลย S280 สวยไหม นะครับสวยไหมสวยกิฟ S280 นะครับ199คันนี้ Hyundai H1 14นะครับ H1 14คันนี้เท่าไหร่เฮียขายเท่าไหร่666ว่ะ รถเยอะอะจำราคาไม่ค่อยไหว แคมรี่มาใหม่นะจ๊ะ06นะครับ ขายถูกมากขายราคาตัดเลยนะ249นะครับ เป็นเบนซิน 2.0 นะ สวยเลยเห็นไหม สีบลอนด์ด้วยนะครับ06นะอันนี้เป็น อันนี้รถเพื่อนเฮียนี่หว่า <laughs> รถเพื่อนเฮีย ดูไปก่อนไม่รู้ขายเท่าไหร่ แต่เพื่อนเฮียยังไม่น่าขายนะขายแล้วนี่หว่า479นะครับรถเพื่อนเฮียเอง นะครับเขามาฝากจอดไว้เพื่อนเฮียเขาเอาไป service มาแสนกว่าบาท service เครื่องเกียร์ช่วงล่างหมด สวยนิ้งเลยคันนี้05นะครับขายอยู่479นะครับสวยๆ นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทิสโก้ คันนี้750,000นะครับ350 S 350 L AMG ด้วยนะ แม็ก19 ซันรูฟ สวยไหม ซันรูฟด้วยดูดิ ซันรูฟ C180 สีขาวทะเบียนสวยนะครับคันนี้ขายอยู่139สวยนะครับ ออโต้ คันนี้359นะครับฮุนได อะไรโซนาต้า แกรนโซนาต้านะครับสวยไหมปี14นะรู้สึก359นะครับ คันนี้รถเข้าใหม่1คัน Lexus LS สวยแล้วทำสวยแล้วเห็นไหม Lexus LS 430 นะครับ ในตลาดไม่มีเลยนะคนอื่นเขาขายอยู่ 500,000 กว่าเฮียเขาบอก ขาย47ก็พอคันนี้ นะครับ47ก็พอรถสวย อันนี้ดูเครื่องซะก่อน โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โห ราคาเครื่องตัวนี้ก็เป็นแสนแล้วอะใช่ไหมในตลาดขายแพงอยู่นะ 4.3 3UZ เนี่ย นะครับ รถสวยไหม สวยกิ๊บเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะปิด หน้าลงมานิดนึงนะ นี่เป็นไง หล่อเลยเห็นไหม นะครับ47นะครับขายไม่แพง จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะรู้สึก ทิสโก้ นะครับ Fortuner ขายไปขายมาเหลืออยู่ไม่กี่เหลืออยู่คันสองคันแล้วเนี่ย Fortuner อันนี้เป็น ตัว11นะ เป็นตัว เบนซิน 2.7 ออโต้นะครับชุดแต่งเพียบดูดิ ชุดแต่งใส่มาเต็ม ล้อเลอะสปอยเลอร์นะครับ เห็นไหมสวยไหม นะครับ สวยกิฟเลยแล้วก็สุดท้ายเป็น โออันติสนะครับอันติสวิ่ง 80,000 โลคันนี้ ขายอยู่เท่าไหร่เอง379เองมั้ง ขายถูกมากเลยนะครับมาดูกันได้นะ